โรคแทรกซ้อนจากความดันโลหิตสูง
โรคแทรกซ้อนที่สำคัญของโรคความดันโลหิตสูง ก็ต้องเป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดครับ ลองไล่จากบนเลยนะครับ สมองครับ หลอดเลือดสมองอาจจะแตก อาจจะตีบได้ ถ้าคุมความดันได้ไม่ดี อาจจะเกิดอาการของอ่อนแรงครึ่งซีกคืออัมพฤกษ์อัมพาตได้ โรคหัวใจครับ เพราะว่าหัวใจก็คือตัวที่จะบีบเลือดออกไป มันทำงานหนักมันก็หัวใจโต โตเสร็จบางครั้งทำให้หลอดเลือดหัวใจนั้นก็ขาดเลือดไปเลี้ยง เกิดหัวใจวายฉับพลันได้ อันดับที่ 3 ที่ดวงตาเราครับ หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงที่ตาก็จะเริ่มตีบ อาจจะทำให้เกิดจอประสาทตาเสื่อมได้ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้เกิดตามัวเฉียบพลันได้ สุดท้ายครับไตของเราเนี่ยเป็นตัวขับของเสีย แต่มันอาศัยหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงไต เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลอดเลือดตีบแข็งเลือดก็ไปเลี้ยงไตได้ไม่ดี อาจจะทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันหรือเรื้อรังได้ เพราะฉะนั้นเราต้องคุมความดันให้ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ ถ้าไหนกินยาอยู่แล้วขอให้กินยาอย่างสม่ำเสมอไปพบแพทย์ตามนัด แล้วก็ควบคุมความดันให้ดีนะครับ วัดความดันด้วยตนเองเป็นระยะ แล้วถ้าเกิดดีขึ้นแล้วเดี๋ยวคุณหมอจะเป็นคนที่พิจารณาที่จะลดยาหรือหยุดยากินเองครับ ก็ขอให้ทุกท่านห่างไกลโรคความดันหรือใครเป็นแล้วก็ไม่มีโรคแทรกซ้อนนะครับ สวัสดีครับ